สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำแอปพลิเคชันนะครับสำหรับการบันทึกข้อมูลนะครับด้วย Kodular นะครับ โดยในคลิปนี้จะมาทำการบันทึกข้อมูลนะครับเก็บไปไว้ที่ Google Sheet นะครับ จะมีวิธีการนะครับทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาลุยกันครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็มาที่ Create Project ครับ จากนั้นนะครับจะตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า Google Sheet ครับ Google Sheet นะครับ อ่ะห้ามวรรคโทษทีนะครับห้ามวรรคนะครับถ้าจะวรรคก็ใช้ underscore ก็ได้แบบนี้นะครับ Google Sheet กดปุ่ม next ครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม finish นะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับจากนั้น screen หนึ่งนะครับผมก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับ title screen หนึ่งนะครับ เป็นแอปที่จะอัปโหลดข้อมูลไปเก็บไว้ที่ Google Sheet นะครับผมก็จะตั้งชื่อว่า Google Sheet โอเคกด Enter ครับ จากนั้นนะครับเราจะนะครับมีอะไรบ้างที่จะเอามาใส่ในสกรีนนะครับ มาที่ Layout ครับแล้วก็ไปที่ General นะครับทั่วไปนะครับ ในที่นี้จะใช้ Vertical Arrangement นะครับอ่ะลากเข้ามานะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีนะครับไปที่ User Interface นะครับ Text Box สำหรับป้อนข้อมูลนะครับ ก็จะมาที่ Text Box ตัวนี้นะครับกดเมาส์แช่ไว้นะครับแล้วก็ drop ลงไปในกล่อง vertical ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับคลิกขวานะครับ duplicate นะครับ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างสักสองข้อมูลก็แล้วกันนะครับถ้าใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับก็เป็นปุ่มนะครับมาที่ button นะครับลาก button นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ button นะครับ หรือจะใส่เข้าไปในกล่องนี้ก็ได้นะฮะ button อยู่ข้างล่างแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเว็บนะครับมาที่ connectivity นะครับ แล้วก็นะครับ มาที่เว็บนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากเข้ามาในโปรเจกต์ในสกรีนแบบนี้แล้วปล่อยเมาส์นะครับ เว็บก็จะอยู่ส่วนของนะครับ component แบบ none นะฮะ visible component นะครับโอเคนะครับเราก็จะมีแค่นี้นะครับสำหรับทำทดสอบนะครับ จากนั้นนะครับคลิกไปที่สกรีนนะครับเดี๋ยวจัดตรงนี้ให้มันกึ่งกลางนิดนึงก็คือ horizontal นะครับก็จะจัดให้เป็น center แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับในช่องแรกนี้นะครับ จะให้เป็น text box นะครับมาแก้ไขชื่อตรงนี้นะครับ text box เนี่ยจะตั้งชื่อย่อเป็น tb ก็แล้วกันนะครับ tb นะครับ underscore name นะครับ จะทำการนะครับป้อนชื่อ กด enter นะครับ อันที่สองนะครับ ให้เป็น ที บี นะครับ text box สำหรับป้อนเบอร์โทรนะครับ phone นะฮะ P H O N E นะครับ enter โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับกำหนด สอง อย่างแล้วนะครับ ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ button ตัวนี้นะฮะก็จะตั้งชื่อว่านะครับ btn อ่า save นะฮะ save หรือ upload ก็แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ ในที่จะทำเป็น save ก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการบันทึกข้อมูลนะครับ อ่ะโอเค เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับคลิกไปที่นะครับ tb name นะฮะแล้วก็ font size นะครับ ผมจะเอาสัก สิบหก นะฮะแล้วก็นะครับ มาตรง hint for text box ตรงนี้นะครับ จะให้ตั้งชื่อว่า name นะ name สำหรับป้อนชื่อนะนะครับ สีอาจจะไม่ให้ชัดมากก็ลดสีเทาลงไปแบบนี้ก็ได้นะครับ set นะฮะส่วน tb phone นะครับ ตรง hint นะครับ เราก็นะครับบอกว่านี่คือจะต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์สีของข้อความนะครับ ก็อาจจะจางๆนะครับ ให้รู้ว่าเป็นการป้อนโทรศัพท์สำหรับช่องนี้นะครับ แล้วก็ text for button ก็คือ btn save นะครับ ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนข้อความนะครับ เป็น save นะครับ กด enter โอเคนะครับ เสร็จแล้วความกว้างของปุ่มนะฮะ ผมจะกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์กันแล้วกันก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ กด enter โอเคนะฮะ สีใส่สีหน่อยนะครับ เปลี่ยนสีปุ่มนะฮะ set โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับอ่าประมาณนี้ก่อนนะครับ เราคร่าวๆนะครับในการออกแบบสำหรับจะทำฟอร์มบันทึกข้อมูลนะครับ ไปไว้ที่ Google Sheet นะครับโอเคนะฮะเมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็ไปสร้างนะครับ Google Sheet ขึ้นมานะครับ เพื่อจะใช้ในการบันทึกข้อมูลนะครับจาก Kodular เนี่ยนะครับจากแอปของเราเนี่ยบันทึกเข้าไปที่ Google Sheet ทำยังไงนะครับ เราก็เปิดแท็บขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่นะครับบัญชีอีเมลของเรานะครับบัญชีอีเมลของเรา แล้วก็นะครับในที่นี้ผมจะไปที่ Google Drive นะครับ แล้วก็ไปที่ใหม่ครับ แล้วก็ Google Sheet ครับอ่าเดี๋ยวจะสร้าง Google Sheet ตัวนี้ขึ้นมานะครับ Spreadsheet ไม่มีชื่อตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Kodular ก็แล้วกันนะครับ Kodular พอจะทำเป็นชีตที่เชื่อมต่อกับ Kodular นะครับ ส่วนเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ กำหนดคอลัมน์ขึ้นมานะครับ ว่าเราจะให้เก็บอะไรนะครับ จากตัวอย่างตัวนี้นะครับ เราจะเก็บอยู่สองอย่างคือ name กับ phone นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะตั้งชื่อคอลัมน์ว่า name นะครับ name เก็บชื่อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ก็คือ phone นะครับ โอเคนะครับ name กับ phone อ่ะ เป็นตัวหนา นิดนึง โอเคนะครับ จัดกึ่งกลาง โอเคนะครับ ข้อมูลก็ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ แล้วก็เตรียมนะครับ เตรียมข้อมูลไว้แบบนี้นะครับสำหรับ Google Sheet จากนั้นนะครับให้มาที่นะครับเครื่องมืออ่าแล้วก็มาที่ โปรแกรมแก้ไขสคริปต์คลิกเข้าไปครับอ่า ขอไปไม่สามารถเปิดไฟล์เวลานี้ตรวจสอบอีกครั้งอ่าคงจะเกี่ยวข้องกับ ตัวนี้ก็ขอ refresh ดูนะฮะ ไม่พบ ถ้าสไตล์นี้น่าจะ หน้าต่างใหม่ระบุตัวตนขออีกรอบนะครับ ไปที่ Google อ๋อ ตัวนี้ยังไม่ออกจากระบบมิน่านะครับ จะให้ชัวร์ๆต้องออกจากระบบทั้งหมดก่อนนะฮะสำหรับ Google Sheet เนี่ยนะฮะ เข้าอภิวัตใหม่ครับ อ่ามิน่าแหละนะครับ อ่าป้อนรหัสผ่านนะฮะ โอเค ถัดไปนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่ Google Drive เหมือนเดิมนะครับ ไฟล์เดิมก็ยังอยู่นะครับ Kodular นะครับ ผมก็จะเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วจะเปิดสคริปต์ขึ้นใหม่นะครับ ไปที่เครื่องมือโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ อ่า เปิดได้แล้ว โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ลบทิ้งไปเลยนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ให้เป็นว่างเปล่านะครับ และก็ให้ copy code นะครับ เดี๋ยวจะเอาโค้ดนี้ไว้ใต้คลิปสอนก็แล้วกันนะครับ เป็นฟังก์ชัน doGet นะฮะ ก็ copy ทั้งหมดแบบนี้นะครับ คลิกขวา copy เสร็จแล้วนะครับ ก็นะครับ Ctrl V วางลงไปแบบนี้เลยนะครับ อ่า วางลงมานะครับ ฟังก์ชัน doGet นะครับ ทีนี้เมื่อนะครับวางฟังก์ชันเสร็จเราจะต้องแก้ไขค่าอะไรบ้าง ตัวแรกเลยนะครับ ชีต ยู อาร์ แอล นะครับ ชุด ชีต ยู อาร์ แอล มาจากไหนครับ ก็มาจากตัวนี้แหละครับ กลับมาที่ Google Sheet ของเรานะครับ แล้วคลิกลงไป ยู อาร์ แอล ด้านบนนี้นะครับ อ่า ผมก็จะก๊อปจาก เอช ที ที พี มาจนถึง edit แล้วกันนะครับ จริงๆเอาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ อ่า หรือจะเอาแค่นี้ก็พอก็ได้นะครับ คัดลอกนะครับ จากนั้นมาที่โครงการไม่มีชื่อนะครับ แล้วก็นะครับ ตรง ชีต ยู อาร์ แอล ตัวนี้เราก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ อ่า Ctrl V นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับบรรทัดที่ สิบ ตรงนี้ก็อันเดียวกันนะฮะ Ctrl V โอเคนะครับ ชื่อชีตนะชื่อชีตนะครับ ชื่อชีตก็คือตรงนี้นะฮะเนี่ยข้างล่างนี่แผ่นหนึ่งนะฮะ คลิกขวาคัดลอกเลยก็ได้นะครับดับเบิลคลิกแล้วก็คัดลอก ก็เอามาแทนตรงนี้นะครับ ชื่อชีต เพราะบางคนเป็นชื่อชีตภาษาอังกฤษอย่างนี้ครับ ก็ดูด้วยนะฮะ ชีตหนึ่งนะถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นแผ่นหนึ่งแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปทั้งสองอย่างนะฮะ ทีนี้นะครับฟังก์ชันนี้ก็จะอ้างถึงนะครับ spreadsheet นะครับก็คือ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชีตที่ชื่อว่าแผ่นหนึ่งนะอ้างถึงตัวนี้นะครับ แล้วก็จะ addUser นะครับ มีตัวฟังก์ชันชื่อว่า addUser นะครับ ตัว addUser เนี่ยนะครับ ก็จะนะครับอ้างถึงตัวแปรชื่อว่า name กับ phone นะครับ ถ้าเราทำเก็บข้อมูลตัวอื่นก็สร้างตัวแปรขึ้นมาให้มันสอดคล้องนะครับ เช่นถ้าต้องการเก็บชื่อเล่นก็จะเป็น var nickname ก็เพิ่มเข้าไป เพิ่มตัวแปรเข้าไปนะครับ ต้องการเก็บที่อยู่ก็ var address อะไรเงี้ยก็เพิ่มเข้าไปนะครับ ตรงนี้ผมจะยกตัวอย่างแค่ สอง อย่างก็คือเก็บชื่อกับ phone นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น e parameter name phone ก็เป็น e parameter phone นะครับ จากนั้นชีตก็ append row name กับ phone นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแก้นะครับ ถ้าจะแก้ชื่อแก้อะไรก็ไล่เช็คให้หมดนะครับ ให้มันตรงกันลักษณะนี้ให้หมดก็แล้วกัน โอเคนะครับ เมื่อเรานะครับทำการนะครับทำฟังก์ชันแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการบันทึกนะครับ ตอนนี้โครงการไม่มีชื่อเรากดบันทึกปั๊บมันก็จะให้ตั้งชื่อขึ้นมานะครับ ผมก็จะตั้งชื่อโครงการว่านะครับเป็นแอป Kodular โอเคนะครับ จากนั้นกดปุ่มตกลงครับ กดปุ่มตกลง พอกดปุ่มตกลงเสร็จนะครับ เราจะต้องทำการ deploy นะครับ เพื่อจะเอา ยู อาร์ แอล นะครับ ไปใช้งานใน Kodular อีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาที่เผยแพร่ ใช้งานเป็นแอปพลิเคชันเว็บนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น anyone นะครับ event นะครับ ตรงนี้นะฮะ คลิก จากนั้นกดปุ่ม deploy นะครับ กดปุ่ม deploy ให้เรียบร้อย จากนั้นมีการตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็คลิกที่ตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วก็เลือกบัญชีอีเมลของเราครับ อ่าแล้วก็กดไปที่ขั้นสูงครับ ขั้นสูงแล้วก็เลื่อนไปข้างล่างสุด นะไปที่ชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ไม่ปลอดภัยก็คลิกไปเลยนะครับ จากนั้นก็อนุญาตครับ อนุญาต ที่ อ่าพออนุญาตเสร็จเราก็จะได้ลิงก์นี้มาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเอาเนาะอ่ะ ทีนี้นะครับเมื่อเราเตรียมการในฝั่ง Google Sheet ไว้เรียบร้อยนะครับ จนถึง deploy ได้ลิงก์นะครับของเว็บแอปมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะกลับไปที่นะครับ Kodular ของเรานะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นการปิดไปแล้วนะครับ ขออนุญาตเข้าใหม่นะ kodular dot io นะครับ ตัว K เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ เราก็เข้าไปใหม่นะครับ kodular dot io นะครับ เข้ามาที่แอปของเราเหมือนเดิมนะครับ อ่าเราก็มาที่โปรเจกต์ Google Sheet ของเราต่อครับ เมื่อกี้นี้ยังไม่เสร็จแล้วปิดออกไปอ่าก็กลับมาที่เดิมนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปเขียนคำสั่งอ่าเพื่อให้มันมีการเชื่อมข้อมูลนะครับ เวลามีการบันทึกข้อมูลก็ให้มันบันทึกไปที่ Google Sheet อย่างเงี้ยนะครับอ่ะไปที่บล็อกครับอ่าไปที่บล็อกนะครับ จากนั้นนะครับฝั่งนี้เราก็เลื่อนลงมานะครับ เราก็จะเห็น component ชื่อว่า btn save นะครับ ถ้านะครับมีการป้อนข้อมูลเสร็จแล้วก็กดปุ่ม btn save เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็คลิกลงไปนะครับ จากนั้นลากบล็อกที่ชื่อว่า when btn save click นะครับ ลากออกมานะครับ ถ้าปุ่ม btn save click นะครับ เราก็ไปที่เว็บนะครับ คลิกไปที่เว็บ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ ให้ทำการ set web ยู อาร์ แอล ก่อนนะครับ set web เนี่ยครับข้างล่างสุดเลย set web url to นะครับ ลากบล็อกนี้ออกมาครับ ใส่เข้าไปตัวนี้นะครับ set web url to นะครับ เสร็จแล้วนะครับไปที่ text ครับ เพื่อเราจะเอาข้อความหรือว่า ยู อาร์ แอล มาพิมพ์ใส่นะครับ ก็ลากบล็อกข้อความที่ว่างมาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เอาอะไรมาใส่อ่าตรงนี้เราก็กลับมาที่ Google Sheet เราเนาะ เนี่ยมาตรงนี้ที่เรา deploy เนี่ยครับอ่าเราก็ Ctrl A เลย Ctrl C นะครับ Copy ไว้เลยนะครับ กดปุ่มตกลงอ่า Copy ยู อาร์ แอล ของเว็บแอปนะครับ Google Sheet เรากลับมาที่ Kodular นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ Ctrl V เรียบร้อยนะครับ ท้ายสุดมันก็จะเป็น slash exec นะครับ นี่คือลิงก์ของอตัว ยู อาร์ แอล นะครับเว็บแอปของเรานะครับให้อ้างถึงเว็บนี้ก่อน set ยู อาร์ แอล มันก่อนนะครับ พอ set ยู อาร์ แอล เสร็จนะครับ เราก็มาที่เว็บอีกครั้งหนึ่งครับ มาที่เว็บ จากนั้นนะครับเราจะ post text นะครับ con web dot post text นะครับตัวนี้นะฮะเราก็ลากมานะครับใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่ text อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปบนสุดเลยนะครับ ลาก join ออกมานะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็นะครับ คลิกเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เราจะจอยอยู่ สอง ค่าก็คือ name กับ phone นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้มานะครับ แล้วก็เอา อ่า มันครบแล้วนี่ อ๋อ มันจะต้องมีทั้งหมดอยู่ สี่ จอย โอเคนะครับ สอง สาม สี่ โอเคนะ แล้วก็คลิกที่รูปฟันเฟืองตัวนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดนะครับ จะต้องมีอยู่ สี่ อันเนาะอ่ะทีนี้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ เราก็นะครับคลิก text แล้วก็เอาที่ว่างนะครับ ข้อความว่างมาใส่นะครับ ข้อความว่างมาใส่ ตรงนี้ให้พิมพ์นะครับอ่ะ name นะครับ n e n a m e นะครับ name column name นะครับ เท่ากับอ่าใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับไปที่นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ tb name นะครับ คลิกเข้าไปที่ tb name แล้วเลื่อนลงมาตรงนะครับ tb name text อ่าตัวนี้นะครับ tb name text นะครับจากข้อมูลที่ป้อนลงไปใน text box name นะครับ เราก็จะเอาข้อมูลตัวนี้แหละนะครับ จะโพสต์ไปที่ Google Sheet ของเรานะครับ tb name text เสร็จแล้วก็ copy duplicate นะครับ ตรงนี้นะครับ อันที่สองของเราก็คือ and นะครับ พิมพ์เครื่องหมายและหรือ and เข้าไปแบบนี้นะครับ ตามด้วย phone นะฮะ p h o n e นะครับ phone เท่ากับอ่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ copy ตัวนี้เลย คลิกขวา duplicate นะฮะ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น tb phone อ่า เราจะส่ง สอง ค่านี้ไปนะครับ ส่ง สอง ค่านี้ไปก็คือ name นะครับ เอามาจากนะครับ text box ที่ป้อนเข้ามานะครับ ชื่อว่า tb name นะครับ แล้วก็ phone เอามาจาก text box นะครับ ที่ชื่อว่า tb phone นะครับ เมื่อมีการกรอกข้อมูลเข้าไปผ่านตัวนี้นะครับ ก็จะให้เอาไปบันทึกข้อมูลนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับว่าถ้ามีการนะครับบันทึกข้อมูลแล้วมันจะเอามาเก็บจริงหรือไม่นะครับ เราก็จะมา test กันนะครับ คลิกมาที่ test ครับ แล้วก็มาที่ connect to companion ครับ เปิดมือถือของเราขึ้นมา โอเคนะครับแตะไปที่ companion ของเรานะฮะและแล้วก็นะครับแตะไปที่สแกน คิว อาร์ code ครับ แล้วก็ส่อง คิว อาร์ code ลงไปนะครับรอสักครู่นะครับ รอสักครู่รอสักครู่ อ่ามาแล้วนะครับ จากนั้นเราเปิด Google Sheet รอดูผลลัพธ์เลยนะครับอ่ารอดูผลลัพธ์เลยว่าถ้ามีการส่งข้อมูลจากตรงนี้จะมาตรงนี้จริงหรือไม่นะครับอ่า name นะครับ name ก็ชื่อว่า Nino นะฮะ Nino นะครับ phone นะครับก็คือ ศูนย์ แปด เก้า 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 อ่ากด save ครับ แตะปั๊บนะฮะ เนี่ยมาแล้วครับ Nino เห็นไหมครับแปด เก้า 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 มาแล้วนะครับส่งข้อมูลมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับปัญหาที่เจอตอนนี้นะครับที่ทำการ test อยู่ตอนนี้ก็คือ ถ้าเรา run เป็นภาษาไทยนะครับ อ่าอันนี้ยังหาวิธีแก้ไม่ไม่ได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยแล้วพิมพ์แบบนี้แล้วส่งไปนะครับ เนี่ยมันจะมาเฉพาะเบอร์โทร นะครับ แต่นะครับ คำที่เป็นภาษาไทยนะครับ ข้อความที่เป็นภาษาไทยมันไม่ถูกบันทึกนะฮะ อันนี้คือยังยังหาวิธีแก้อยู่นะฮะว่าเอ๊ะนะครับทำไมมันไม่มานะฮะแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ไปเฉยเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลยสำหรับภาษาอังกฤษนะครับ อภิวัฒน์ นะครับ เบอร์โทรนะครับ อ่า เจ็ดเจ็ดเจ็ดอะไรเงี้ยนะครับ กด save เห็นไหมครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็มาตามปกตินะครับ แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยยังมีปัญหาอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ถ้ารู้วิธีแก้ปัญหาแล้วก็จะอัดคลิปนะครับ อัปเดตให้กันแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะไม่มีปัญหานะครับ สามารถที่เราจะ เซฟนะครับจาก Kodular เนี่ยทำแอปที่เราทำเนี่ยนะครับ เก็บมาที่ Google Sheet ได้สบายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ไปลองทำกันนะครับ การบันทึกข้อมูลนะครับ ด้วยนะครับ Kodular นะครับ ด้วยการทำแอปจาก Kodular แล้วก็บันทึกมาที่ Google Sheet ทำได้อย่างไรก็นะครับตามนี้เลยนะครับ การเขียนบล็อกก็มีแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ